สวัสดีครับผมแอดมินเพจ Premium Headlight LED H4 by MM นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวหลอดไฟให้ดูนะครับผมว่าทำไม Cut Off ถึงคมชัดทำไมถึงไม่แยงตาทำไมผมถึงการันตีว่า Cut Off มันสวยที่สุดคมที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมา test เลยนี่ต่อปลั๊กไฟไว้นะครับผม 12 โวลต์ เข้ากับตัวหลอดนะครับ หลอดไฟนะครับ ติดละ ดูไฟกันนะครับผม เนี่ยผม cut off ไฟหลอดเปล่าๆเลย ความร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มือจับได้สบายมาก ไม่มีอุณหภูมิอะไร เนี่ยผม ระดับแสงก็อยู่มานี่ครับ อันนี้หลอดข้างเดียวเลยนะครับผม คมๆสวยๆเลยครับ สว่างยาวๆท่วมๆครับ เปลี่ยน location ไปดูฝั่งโน้นดูครับ บ้าน นี่ครับ คมกิ๊บสวยชัดครับผม นี่ครับ เรียบๆเนียนๆส่องเข้ากำแพงเนี่ยครับ cut off ชัดเจนมาก ไปดูฝั่งนู้นกันซอยมืดๆนะครับ นี่ครับผมลำแสง นี่ครับผม สวยๆเรียบๆเนียนๆยิ่งสูงยิ่งชัดครับ ไปตึกไปอะไรเห็นหมดครับฝั่งตรงข้าม ระยะมากกว่า 20 เมตร สว่างคมชัดแน่นอนครับผม นี่ครับ ระยะ 10 กว่าเมตรเห็นชัดเจนแท็กซี่ โอ้โห คมชัดแน่นอนครับผม 100% ตัวนี้ รับประกันสินค้ายาวนาน 1 ปีเต็มครับ มีปัญหาเสียเปลี่ยนให้ทุกกรณีครับผม อย่างที่ผมว่าทำไม cut off ร้านอื่นที่เขาว่าเขามีปัญหา ร้านอื่นเนี่ยมันจะมาเป็นอย่างเงี้ยผม เอียงๆ แล้วพอใส่กับรถเนี่ยเอียงๆอย่างเงี้ย มันไม่สามารถใช้งานได้ครับ มันแยง มันจิ้มหมด แต่ของผมเนี่ย cut off มันปรับมาแล้ว มันจะเรียบ เนี่ยครับ ใช้งานจริงก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่เข้าตาแน่นอนครับผม เรียบเนียนแน่นอน โอ้ แสงจ้าเหลือเกิน เนี่ยครับ cut off สวยๆครับ ขอบจะอมม่วงๆนิดนึงนะครับผม มันเป็นมุมหักเหของแสง สว่างคมชัดไม่แยงตาไม่ผิดกฎหมายแน่นอนครับ ข้างเดียวยังสว่างขนาดนี้ สองข้างก็น่าจะสว่างสุดใจเลยครับผม โอ้ เรียบเนียนสุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องสินค้านะครับผม เดี๋ยวปิดไฟแป๊บนึง ครับ สินค้าภายในกล่องนะครับผม เปิดกล่องมา นี่ครับผม มีถุงมือแถมให้ แล้วก็หลอดไฟ2หลอด แล้วก็ บัลลาดกล่องไฟครับผม ปลั๊กเดิมตรงรุ่นครับ ถอดของเก่าเสียบของใหม่จบเลย ขอบคุณครับผม